ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พา เพื่อนๆพี่ๆนะมาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลบ้านนาอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นี่เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้า ตรงนี้ออกไปถนนลาดยางนะครับประมาณสามร้อยเมตร มีไฟฟ้า ผ่านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะตรงนี้ไฟบ้านสามารถเชื่อมต่อไปใช้ได้เลย จากตรงนี้ไปถนนสุวรรณศรประมาณสามกิโล กับอีกสามร้อยเมตรนะครับเพราะว่า จากตรงนี้ไปถนนลาดยางก็สามร้อยเมตรแล้วก็จากตรงถนนลาดยางไป ถนนสุวรรณศรหมายเลขสามสิบสามนะครับประมาณสามกิโลเมตร ก็ สามกิโลเมตรบวกอีกสามร้อยเมตรนะฮะ สามจุดสาม กิโลเมตรแล้วกันนะครับ นี่เป็นสภาพแวดล้อม โดยรอบโดยรอบนะครับเดี๋ยวธาราพาลงไปชมไม่ใช่แปลงนี้นะฮะไม่ใช่แปลงด้านหน้า แปลงด้านหน้านี่จะกั้นอยู่แปลงเดียวเท่านั้นนะครับแปลงที่ต้องการขายก็คืออยู่ด้านหลังนะครับ ข้ามคลองตรงนี้ไปก็เป็น อำเภอเมืองสระแก้วแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นคลองกั้นระหว่างจังหวัด นี่ถ้าเดินผ่าน ถ้าเดินผ่านคลองตรงนี้ไปนะฮะก็เป็นจังหวัดสระแก้วแล้วเป็นตำบลอ่าตำบลบ้านแก้งนะฮะเนี่ยทางตรงนี้ไปตำบลบ้านแก้งแล้วก็เส้นนี้ก็สามารถที่จะโค้งออกไปถนนสุวรรณศรได้เช่นกัน ที่ที่ต้องการที่ขายติดคลองยาวนะฮะคลองเส้นคลองสายนี้นะฮะ น้ำไม่มีแห้ง แน่นอน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับพื้นที่ตรงนี้นสสามก เนื้อที่ยี่สิบแปดไร่ สองงาน สองไร่สองงานนะฮะตรงนี้ขายยกแปลงเลย ราคาไร่ละหนึ่งแสนนะครับตรงนี้ต่อรองกับเจ้าของเขาได้โดยตรง เนี่ยเริ่มแนวเขตแล้วนะฮะ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นร่องทางนะครับแต่มันรกไปหน่อย ก็ฝั่งซ้ายของธาราแล้วกันนะฮะ ฝั่งซ้ายของธาราเริ่มต้นจากตรงนี้ไป เนื้อที่ยี่สิบแปดไร่สองงานติดคลอง เป็นลักษณะที่นา บวกกับที่ดอนนะครับ ที่นานี่ก็ไว้สำหรับปลูกข้าวปลูกข้าวได้สองฤดูนะฮะตรงนี้ และก็ด้านบน เป็นที่โคกนะครับก็สามารถ ทำการเกษตรปลูกมันปลูกข้าวโพด ได้เช่นกัน ท้ายแปลงก็จะมีถนนสาธารณะเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นข้าวนาปี สุดทิวข้าวตรงนี้นะฮะ แล้วก็นู่นป่ามันสำปะหลัง บริเวณด้านบน นะฮะแล้วก็ตรงนี้ ด้วย เนื้อที่รวมๆแล้วยี่สิบแปดไร่สองงาน เดี๋ยวธาราพาไปชม บริเวณทิวคลอง ที่ดินตรงนี้นะครับห่างจาก สี่แยกกบินบุรี ประมาณสิบเก้ากิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก็ระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรนะฮะ ใช้เส้นทาง หมายเลขคลองหนึ่งนะฮะถ้าเกิดท่านเดินทางมาจากแถวแถวดอนเมืองฟิวเจอร์พาร์คหรือเส้นนั้นนะฮะก็ เปรียบเทียบได้นะฮะบวกลบเอานะครับตรงนี้ ก็ระยะทางก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต การเดินทางก็ใช้เส้นทางคลองหนึ่งถึงคลองสิบหกตัดเข้าอำเภอองครักษ์ แล้วก็มาจังหวัดนครนายกนะฮะ นครนายกก็วิ่งตรงหมายเลขสามสามมาเลยนะครับ เริ่มเริ่มจากบริเวณนี้นะฮะที่ดิน นี่เป็นคลองเดี๋ยวทาพาลงไปดูคลองตรงนี้ นะฮะ คลองคดเคี้ยวเลี้ยวไปตาม ภูมิศาสตร์นะฮะ ตรงนี้นะฮะห่างจากชลบุรีนะครับถ้าเปรียบเทียบจากเซ็นทรัลชลบุรีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร การเดินทางใช้เส้นทางหมายเลขสามสิบสามนะไม่ใช่สามสามหนึ่งนะฮะสามสามหนึ่งแล้วก็มาตัดเข้าเส้น สามศูนย์สี่บริเวณ แถวแถวเขาหินซ้อนนะครับ ราคาไร่ละหนึ่งแสนนะฮะตรงนี้ สามารถออกโฉนดได้เลยนะครับ ในวันโอนก็ทำเรื่องออกโฉนดได้เลยแปลงนี้ แปลงรอบข้างนี้เป็นโฉนดหมดแล้ว นี่แนวเขตนะฮะ จาก คลองมาจนถึงตรงนี้ เขาก็จะกัน กันบริเวณพื้นที่คลองไปตรงนี้นะฮะ แต่ต้นยูคานี้เราปลูกนะเจ้าของที่ปลูก ห่างจากจังหวัดสระแก้วประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้ คลองคลองคลองสาธารณะที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็น คลองกั้นระหว่างจังหวัด โน่นฝั่งนู้นก็เป็นตำบลบ้านแข้ง นก นกเป็ดน้ำ ที่ทาเดินอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของคลอง นะครับ ที่เขากันแนวเขตไว้ ส่วนต้นยูคานี้เราปลูกเอง สามารถตัดได้นะฮะ ตัดไปขายได้เลย เดี๋ยวธาราพาเดินลงไป ชมอีกนิดเดียวนะฮะ การเดินทางมาชมพื้นที่ก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะฮะ ไม่รก โอ้ลูกปลาช่อนนะฮะ เยอะทีเดียว เห็นไหมฮะ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ของ คลอง ที่มีน้ำมีสาธารณประโยชน์นะฮะ มีทั้งนกมีทั้งปลา ปูหอยกุ้งครับ เยอะแยะทีเดียว เราเดินไปชม ให้ถึงท้ายแปลงนะฮะ ท้ายแปลงก็มียูคาอยู่หย่อมหนึ่งนะครับ ข้าวนี้ก็ต้องรอฝนนะฮะเพราะว่าทางเจ้าของนี่ไม่สูบน้ำขึ้นมาใส่ ถ้ารู้สึกว่าจะแห้งไปแล้วบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เป็นดินทรายนะฮะนี่ ข้าวก็เริ่มแห้งแล้ว บางส่วนก็เขียวขจี เพราะว่าเขาอาศัย น้ำฝนนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะจนเลยทิวมันตรงนี้ไปนะฮะก็เป็นทิวยูคาแล้วก็สวนยางพารานะครับแนวเขตไปจนถึงโน่นเลยนะครับ ฝั่งนี้มองเห็นวิวเขาสวยงาม เขาน้อยเขาเรียกเขาน้อยนะฮะตรงนี้ ท้ายแปลงจะมีบ่อหนึ่งลูกนะฮะไว้ เก็บน้ำดักปลา เดี๋ยวธาราพาเดินไปชม บ่อหนึ่งลูกนะฮะที่เขา ขุดไว้ เก็บน้ำไว้ใช้หรือว่าดักปลา ภูเขาที่เรามองเห็นอยู่นั้นนะครับเรียกภูเขาน้อย นะฮะ เราเดินมาชม ตรงนี้อีกสัก หน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับติดคลองตลอดแนวของแปลงนะครับฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าแปลง โอ้มีน้ำตลอด สวนยูคานี่หย่อมหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยนะฮะ ครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่ขาย ยี่สิบแปด ไร่ สอง งาน ราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทนะครับต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะครับแปลงนี้ เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นนสสามก นะครับซื้อขายได้โอนได้นะฮะ เข้าจำนองจำนำอะไรได้หมดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าหากมีการซื้อขายกันแล้วเสร็จแล้วนะครับก็จะ สามารถทำเรื่องเป็นโฉนดครุฑแดงก็ได้นะครับตรงนี้ ธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชม ช่องธาราอสังหาปราจีนนะฮะซื้อขายบ้านที่ดิน ปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกฉะเชิงเทรานะครับ และก็ภาคตะวันออกบางพื้นที่นะฮะที่พี่ๆเขาฝากมานะฮะธาราก็จะไปช่วยขายให้นะฮะ ตรงนี้ธาราเขาขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้นั้นขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะฮะวันนี้ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับลูกค้ามากมายนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับกิจการ ที่ ผลประกอบการไม่ดีนะฮะในช่วงโควิดนะครับ ธารา ก็ขออวยพรให้เป็นฟ้าหลังฝนนะครับขอให้มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเทมานะฮะทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศนะครับมาซื้อสินค้าของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ติดที่ประกอบกิจการ ประกอบธุรกิจนะฮะตรงนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นั้นธาราอสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ